เตรียมที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วครับ น้ำแรงมาก บ้านอ่างหินเพลิง เขตตำบลอ่างทอง คลองขลุงกำแพงเพชร
เชือกน้ำลงก็ปลดก็ได้มั้ง
เชือกอบตเขาเดี๋ยว
เอาตอนนู้นน่ะ โพทอง
แต่เส้นของเขาเนี่ยไม่ได้
แต่ลุงจะเพิ่งเสี่ยงเข้าไปนะไม่ได้ทิ้งไว้แล้วลุงเสี่ยงเขาอีก เนี่ยตรงนั้นหนักสุดอะ
ลองเช็ครอยรั่วด้วยนะ ลองเช็ครอยรั่วด้วยนะ
เอาตี้ใส่คนแล้วก็ตอกแคมไว้
โอ้โหเชือกดึงคู่เลยก็ได้นะ
คนออกมาแล้วก็
ครับ คนขึ้นเรือออกมาแล้ว ไป มาถอนเลยพอดีว่า ตอนนี้มันยังแต่ยังไม่ถึงฝั่งแต่ขึ้นเรือมาแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้ไม่ไหว อย่าให้หัวเรือมุดอย่างเดียว
หลุดกอไผ่มา
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว
เพราะมันจะแรงตรงปลาย กอไผ่
กินเนี่ยมึงเอามาให้กินน่ะ
ถ้ามึงกินคนเดียว
ถ้ามึงซื้ออะ
แล้วข้างในก็อยู่กี่คนเนี่ย
เดียว
คนเดียว
ลองเช็ครอยรั่วด้วยนะ
ต้องถ่ายด้วย
พี่ถ่ายมาพี่ถ่ายมา พี่ถ่ายมาพี่ถ่ายมา
มึงเอื้อมมือไปจับหน่อยเป็นไงที
มาแล้วครับ คน ขึ้นมาแล้วเหลือเป็ดครับเหลือเป็ด
ได้เป็ดแล้วใช่ไหม
เหลือเป็ด
เหลือเป็ดใจอาร์มประสบภัย
เอาอาร์มเอาเป็ดมาด้วย นู่นทำไมนะ รอปลดเชือก
เหลืออาร์ม
เอาอาร์มเอาเป็ดมาด้วย
น้ำมันแรง เขาเก็บของมั้งเขาเก็บของ
จุกแบบพูดไม่ออกเลยเนาะโห เห็นแตงแล้วก็โคตรเสียดายอะ แตงก็สวยน้ำก็ท่วมหมด
น้ำท่วมอย่างต่อเนื่องครับ ตรงนี้30 กว่าไร่ครับ หมดเลย หมดเลยครับ
30 กว่าไร่ หมดเลยไปหมดแล้ว ดูไปหมดเลย
หมดเลยเนี่ย ไม่เหลือเลย เดี๋ยว มาเรียงแถวเรียงแถว เรียงแถว ถ่ายรูป